รมาจากต่างแดนณประเทศแคนาดาพระธรรมเทศนาโดยพระเดชพระคุณพระธรรมมงคลญานพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังศรินทโรจาว,วาดวัฒรมงคลกรุงเทพ,พมหานครประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังคิตนุภาพประธานสงไทยคณะธรรมยุทธแห่งประเทศแคนาดา สวัสดีท่านทั้งหลายวันนี้ก็จะได้มาพูดถึงเรื่องกรรมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าพระองค์ได้แสดงถึงเรื่องกรรมในพุทธภาษิตว่ากรรมมังสะเตวิพัชต,ติยดิดังเฮนปณีตตายะกรรมนั่นแหละจะได้จำแนกสัตว์ให้เป็นไปในทั้งทางดีและทางชั่ว กรรมที่เราทำนั้นท่านทั้งหลายทำแล้วไม่ได้ทิ้งไปแต่กรรมนั้นจะต้องติดตนตามตัวเราเมื่อเราทำความชั่วความชั่วก็จะต้องติดตนตามตัวเราเรียกว่ากรรมมัทธยาโทม,มีกรรมเป็นผู้ติดตามอย่างนี้เป็นต้นถ้าทำความดีความดีก็จะติดตนตามตัวเราไป เรียกว่ากรรมทายาโทรเรียกว่ากรรมดีก็ก,กรรมดีนั้นสามารถให้คนได้รับความสุขกรรมชั่วนั้นสามารถที่จะส่งผลให้บุคคลได้รับความทุกข์เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่าให้เราพากันสัพพะป,ปาปตะคือการละบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทาให้พากันทำบุญให้มากๆสาจิตาปริโยทัพนังอย่าลืมการทำสมาธินี่คือเป็นคำเตือนเพราะว่าการทำบาปแต่ละชิ้นแต่ละอันนั้นมันเป็นประดุจจว่าเ,เป็นยาพิษมันจะต้องคอยทำลาย คือมาบาปมันคอยทำลายเราอยู่ตลอดเวลามันเหมือนยาพิษการทำบุญนั้นมันเหมือนพภชจนาการที่ดีทำให้บุคคลมีความสุขด้วยเหตุอย่างนี้การที่จะเลือกพระพุทธเจ้าก็ได้เลือกให้เราแล้วว่าให้เลือกทำความดีคือให้เลือกทำบุญจะแล้วก็ให้ยกเลิก การทำบาปซะอย่างนี้แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือการทำจิตให้สงบด้วยการทำสมาธินี่แหละจะเป็นแนวทางที่ทำให้ชีวิตของท่านทั้งหลายนั้นบังเกิดคุณค่าสูงมากเพราะอะไรเพราะว่าสมาธินั้นสามารถ ผลิตพลังจิตได้เมื่อ pues จ mm ิตเป็นสมาธิเราก็สามารถผิดพลังจ nah ิตได้ก่อนแต่ที่จะทำสมาธิเรามีอารมณ์ร้นเหลือพอเราลงมือทำสมาธิเราก็เลิกพุทโธคำเดียวก็อารมณ์ร้อนเหลือก็เหลืออารมณ์อันเดียวเมื่อเหลืออารมณ์อันเดียวจิตก็เป็นหนึ่งเมื่อจิตเป็นหนึ่งจิตก็เป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาจิตจิตก็ผิดพลังจิตเมื่อผิดพลังจิตพลังจิตก็แทรกซึมเข้าไปในที่จิตแทรกซึมเข้าไปในที่จิตก็สะสมไว้ที่จิตเมื่อสะสมไว้มากขึ้นการทำสมาธินั่นน่ะเราทำได้สบายๆเราไม่ได้ไปลงทุนอะไรเรามีร่างกายของเรามีจิตใจแล้ว เราอยากจะทำสมาธิเมื่อไรก็นั่งสมาธิขาเบื้องขวาทับขาเบื้องซ้ายเมื่อเบื้องขวาทับมือเบื้องซ้ายตั้นกายให้กลงแล้วก็หลับตานึกพุทโธห้านาทีสิบนาทีก็ไม่เป็นไรได้เท่าไร่ก็เท่านั้นแล้วแต่ละครั้งแต่ละครั้งนั้นไม่ใช่ทำแล้วก็ศูนย์เปล่าทำแล้วก็กล,กลายเป็นบุญด้วยนอกจากเป็นบุญแล้วก็ได้พลังจิตด้วย ก็พลังจิตนี้เองที่สามารถพัฒนาตัวของบุคคลต่างๆคนเราเกิดมานี่ในขั้นแรกก็ถือว่าเป็นบุตุชนเมื่อเป็นบุตุชนแล้วเมื่อเราทำสมาธิมีพลังจิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นบุคคลพวกนั้นก็กลายเป็นกันลยาณชนเมื่อยิ่งทำก็ มากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งถึงวิปัสนาก็เรียกว่าเป็นอริยชนอย่างนี้เป็นตน้นเมื่อเป็นเช่นนั้นบุคคลนั้นก็เลยกลายเป็นบุคคลที่มีค่าที่สุดหมายความว่าอย่างที่พระเจ้ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติตชอบก็เรียกว่าสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็เป็นที่หน้าคารพเป็นที่หน้ากราบไหวเป็นที่หน้าบูชาเพราะอะไรเพราะว่าท่านได้ทําสมาธิสะสมพลังจิตท่านก็ได้เป็นผู้มีการพัฒนาจิตจนกระทั่งจากปุถุชนเป็นกัลยาณชนและเป็นอริยชนในที่สุดแต่ท,ทั้งหลายการที่เราจะกระทำได้เช่นนี้นั้น ก็ต่อเมื่อเรามีศรัทธามีศรัทธาคือความเชื่อความเชื่อนี่แหละเป็นตัวยงที่มีความสำคัญเพราะเราต้องเชื่อนรกเราก็เชื่อสวรรค์เราก็เชื่อนิพพานเราก็เชื่อก็เรียกว่าอาจาระศรัทธาศรัทธาที่ไม่มีความหวั่นไหวเมื่อเป็นเช่นนั้นเราท่านทัน้งหลายชีวิตของท่าน ก็จะเป็นชีวิตที่มีค่าหาที่สุดไม่ได้นอกจากมีค่าแล้วก็จะมีความสุขไปได้โดยตลอดสวัสดีส